มหาวิเชียรวรคุณโนแม่ชีเดือนคุณสมบัติ รวมบุญสังฆทานทุกอย่างสองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โสทินัง
สุดินา
วัตเมธานั
วัต
ง
เมธานา
ทานังเม
อานังเม
ปริสุทธั
ปริสุทธัง
ง นิพพานั
นิพพานัง
ง ปรมังสุขั
ปรมังสุขัง
ง นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจโยโหตุ
ุ อิมั
อิมา
ง สุปพยัญชนะสัมปันน
สุปาพยัญชนะสัมปันนา
ัง สาดีนั
สาลีนา
งโอทนั
โอทนา
งโอทกังวรัง
โอท กังวลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งข้าวสุ
ซึ่งข้าวสุก
ก แห่งข้าวสาลี
แห่งข้าวสาลี
พร้อมทั้งแกงกา
พร้อมทั้งแกงกา
และน้ำมันประเสริฐนี้
น้ำอันประเสริฐนี้
แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
จับเครื่องไทยทานเด้อ มาเมสซี่อาร์มออกมาปีบันมาจับผ้าสังฆทาน อิมานิมยังพันเต
อานิมยังพันเต
มาตกามัตตานิ
ตกาภาตานิ
สัปริวารานิ
อิวาลานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆาสา
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มาตกามัตตานิ
ตกาภาตานิ
สัปริวารานิ
ริวาลานิ
ปฏิคันหาตุ
คันหาต
ธรรมหากันเทวะ
ุ อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ยาตกานั
ยาตกานัง
ง การตกา นัง
ระกตานัง
สัพพสัตตานั
สัพพสตานัง
ง ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
พานายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวา
ขอน้อมถวาย
ย มาตตาภัตตาหา
มาตกาพาตาหาร
ร ผ้าไตรจีว
ผ้าไตรจีวร
ร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
้ แด่พระส
แด่พระสงฆ์
งฆ์ ขอพระส
ขอพระสงฆ์
งฆ์โปรดจงรับ
โปรดจงร
มาตัตาภัตตาหาร
บ มาตกาพาตาหาร
ผ้าไตรจีว
ผ้าไตรจีวร
ร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขอย่างยิ่
เพื่อประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
ง คือมรรคผลพระนิพพาน
คือมรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประการ
คือสุขในมนุ
คือสุขในมนุษย์
ษย์ สุขในสวรรค์
สุขในสวรรค์
สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้ว
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ย แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้ว
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ย ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศ
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ล ให้แก
ให้แก่
่ คุณพ่อแดง
คุณพ่อแดง
แม่อุ่น
แม่อุ่น
แม่บัววร
แม่บัววร
พระวาง
พระวา
นางทองสีดีไว
นางทองศรีตีวาย
คุณพ่อคล้อง
คุณพ่อพ่อ
แม่สิ้น
แม่ซี
ภูลวง
คุณว
พ่อประจาน
พ่อประจา
แม่กรี
แม่กรี
เพชรหาด
เพชรหาด
นายถาวร
นายถาว
ทิวสุวรรณ
ร ทิวสุวรรณ
น้องนโมพวงจำปา
น้องนโมพวงจำปา
เป็นต
เป็นต้น
้นบิดามารดาปู่ย่าตายายครูปัชฌาอาจารย์
บิดามารดา ปู่ย่าตายาย อุปชาอาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหา
ญาติสนิทมิตรสหาย
ย ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลา
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ย ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติญา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ด
ที่ยังีมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
พร้อมทั้งบุรพช
พร้อมทั้งบุรพชน
น บุรพาจารย์เทวดาอารักษ์
บุรพาจารย์ เทวดาอารักษ์
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเวร
ร ผีสางวิญญาณเปรตอสุรกายทั้งหลา
ผีสางวิญญาณ เปรตอสุรกายทั้งหลาย
ย สัมภเวสีทั้งหลา
สัมภเวสีทั้งหลาย
ย พระภูมิเจ้าที่ ขอมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้สิ่งของ
การให้สิ่งของ
ขอจงให้สำเร
ขอจ็งให้สำเร็จ
จ ซึ่งอาสาวะไข
ซึ่งอาสาวะไข
สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันดา
นิพพานะ
น พานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโย ตุ
สาธุ ถวายผ้าไตรก่อนเด้อ มาตัวเล็กน้องหนูมาถวายง่ายเกินให้ได้บวชเด้อมาให้น้องถวายน้ำ เออ นี่เข้ามาถวายตั้งนี้อ้าวหนึ่งสองสาม สาธุ
สา
นิพพานะปัจจโย
นิพพานะปัจจโยโหตุ
โห ตุ อ้าวภัตตาหารเด้อนี่ยกมาถวายที่เดิมนี่จะได้มีที่วาง สาธุพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งสาธุ
สาธุ นิพพานะปัจจโย
นิพพานะปัจจโย โห
โห
ต
ตุ
ุ นี่ยกมาทางนี้ก็ได้จะได้มีที่วางเลย จับด้วยกันเด้อ นึกถึงสีหน้าแววตาญาติญาติถวายน้ำดื่มด้วยเด้อพระณรงค์กรเป็นตัวแทนคณะสงฆ์รับหนึ่งสองสาม
สาธุ
สาธุ นิพพานะปัจจโย
นิพพานะปัจจโย
โห
โห
ตุ วันนี้พิเศษเนาะได้รับความเมตตาจาก